ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยรับมอบตราสัญลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวยั่งยืน 100 แห่งของโลก วันที่ 29 มกราคม 2567 ณ โถงกลางชั้น 1 กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากรุงเทพมหานคร นายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเข้าร่วมพิธีและรับมอบตราสัญลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวยั่งยืน 100 แห่งของโลก จากนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ประธานในพิธี โดยมีนาวาอากาศเอกอธิคุณคงมี ผู้อำนวยการอพท.กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ซึ่งองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน หรืออพท.ได้จัดพิธีส่งมอบตราสัญลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวยั่งยืน 100 แห่งของโลก เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจในการพัฒนาและยกระดับแหล่งพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวยั่งยืนของอพท.ไปสู่มาตรฐานสากล และเพื่อประชาสัมพันธ์ความสำเร็จในการพัฒนาพื้นที่ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืน 100 แห่งของโลก รวมทั้งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ภาคีเครือข่ายที่เป็นกำลังสำคัญที่ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาและยกระดับพื้นที่จนประสบความสำเร็จในระดับสากล สำหรับรางวัลแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืน 100 แห่งของโลก เป็นการจัดอันดับโดยหน่วยงานระดับโลก Green Destination Foundation ประเทศเนเธอร์แลนด์ ร่วมกับคณะผู้จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลก ITB กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี ที่ให้การยอมรับในระดับนานาชาติว่าแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการคัดเลือกนี้ จะได้รับการประชาสัมพันธ์ไปยังเครือข่ายผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั่วโลก รวมถึงการเผยแพร่ข่าวสารไปยังนักท่องเที่ยว มีผลให้เกิดการรับรู้ทางการตลาดได้อย่างกว้างขวาง ดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาสู่ประเทศไทย โดยในปี 2023 ประเทศไทยได้รับรางวัลถึง 3 แห่ง ได้แก่ ตำบลเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัย ตำบลในเวียงจังหวัดน่าน และอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ซึ่งการประกาศผลครั้งนี้จะช่วยให้แหล่งท่องเที่ยวทั้ง 3 แห่ง กลายเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวที่แสวงหาแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนในอนาคต ในการนี้นายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้กล่าวขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมสนับสนุนพัฒนาและผลักดันตำบลเมืองเก่าจนได้รับรางวัลในครั้งนี้ และพร้อมจะนำความภาคภูมิใจนี้ประชาสัมพันธ์ให้ทุกฝ่ายในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยได้รับรู้และร่วมกันพัฒนาแหล่งพื้นที่อื่นๆต่อไป